ผมว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าผมไม่อยากให้สังคม เกิดชนชั้นนะครับเพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ถ้าใช้ดีนะผมอยากให้มนุษย์เรามีศักดิ์ศรีโดยเท่าเทียมกันผมทำงานผมก็ไม่เคยใช้คำว่าลูกน้องกับพนักงานผมนะผมจะเรียกว่าเจ้าหน้าที่บริษัทเวลาผมแนะนำเนี่ยผมพยายามจะหลีกเลี่ยงก็คือมีอะไรติดต่อเจ้าหน้าที่เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ดูแลอะไรครับ หรือว่ามีอะไรโทรหาเจ้าหน้าที่อะไรครับ จะให้เกียรติเขาว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่เป็น officer ผมชอบสังคมฝรั่งตรงที่ว่าไม่ว่าคุณจะใหญ่ไปไหนก็ you I you I ใช่ไหมอาจจะให้เกียรติหน่อยก็อาจจะมี sir ต่อท้าย madam ต่อท้าย yes sir yes madam กันแต่ว่าแต่สังคมไทยเราเนี่ยผมว่ามันดัดจริตตอแหลไปหน่อยคนบางคนก็ยกซะจนเลิศหรูอลังการทั้งที่ว่าขี้มันก็เหม็นเหมือนกันใช่ไหมผมอยากให้ทุกคนนะ เป็นเพื่อนผมเป็นกัลยาณมิตรไม่อยากให้ใครมาเป็น เอฟ ซี นะเราจะได้ลดช่องว่างทางสังคมลงวันนี้นะผมรู้สึกสะอิดสะเอียนขยะแขยงมากนะจริงนะผมรู้สึกสะอิดสะเอียนมานานแล้วคุณรู้ครับกับถ้อยคำยกยอปอปั้นผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้เป็นความจริงใจมันเฟกผมเลยไม่ชอบแบบนี้มาตลอดสมัยก่อนผมเห็น เวลามีวันสำคัญสำคัญก็จะมีคนลงข้อความในหนังสือพิมพ์ใช่ไหมมีการแต่งกล หรือว่าทีวีก็จะมียิงสปอตโฆษณาแล้วก็จะมีถ้อยคำที่แบบพร่ำพรรณนาเพ้อเจ้อเว่นเวอร์อะไรเงี้ยผมผมไม่ค่อยชอบผมว่า มันอะไรจะขนาดนั้นนะครับมัน fake อ่ะ มัน fake มันเสแสร้ง นะมันไม่ได้เป็นความจริงนะครับการที่คนเรานะครับนะ จะเป็นมิตรต่อกันจะรักกันนะครับมันเกิดจากการกระทำไม่ได้เกิดจากข้อความยกยอปอปั้นเท่าไหร่แล้วคุณลองมองย้อนเลยว่าถ้อยคำต่างๆที่บรรดาคนที่นำเสนอทุกวันนี้บางทีมันมันอวยมันเลียมัน มันทุเรศอ่ะนะครับถามด้วยว่าชีวิตคนบางทีอ่ะผมว่าบางคนนี่ครับที่เขาแบกข้าวสารส่งโรงสีเขาทำนาเกี่ยวข้าวไถนาด้วยควายเกี่ยวข้าวด้วยมือดำนาด้วยมือปลูกต้นข้าวเนี่ยลำบากหนักหนาสาหัสทำไมเขาไม่ได้รับการชื่นชมยกย่องเลยครับ โอ้โหคุณเป็นคนที่มีวิริยะอุตสาหะทำงานหนักแต่คนบางคนแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะแต่ก็ยกยอซะจนแบบมันอะไรเยอะขนาดนั้นวะผมว่าบางทีนะอย่างเวลาเนี่ยชาวนาปลูกข้าวแทบตายหาน้ำท่วมนาเนี่ยมีเรามีเจ้าหน้าที่รัฐจะลงไปเยี่ยมชาวนาเนี่ยต้องมีเกณฑ์ชาวบ้านมารอต้อนรับต้องมาเข้าแถวรอของแจกว่าทุเรศถุยวิธีที่ดีที่สุดนะที่จะแก้ปัญหาประชาชนคือมึงทำยังไงเขาสบายที่สุดได้ไหมแค่ลำบากแม่งน้ำท่วมบ้านกูลุยน้ำมารอของแจกนี่กูก็เหนื่อยพอแล้วใช่ไหมกูต้องมานั่งตั้งแถวรอมึงอีกแล้วต้องมาต่อแถวนะแทนที่จะรีบแจกแจกให้มันจบนะผมผมผมรังเกียจขยะแขยงแบบนี้มากนะผมนึกถึงตัวเองสมัยผม ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยห้าปีมันก็นานนะที่ผมจะได้ซึมซับถึงความตรงไปตรงมาของสังคมคนอเมริกันแต่พอกลับมาอยู่ประเทศไทยผมรู้สึกหลายหลายเรื่องมันน่าขยะแขยงแต่บางทีก็พูดมากไม่ได้เพราะหนอนชาเขียวแม่งเยอะไอ้พวกสัตว์เลื้อยคลานมันเยอะผมใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะผมรู้สึกได้ถึงคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานที่ดีมากแม้ผมจะเป็นเพียงนักศึกษาและลักลอบ ใช้คำว่าลักลอบทำงานนะครับ <laughs> เพราะว่าการขอวีซ่า นะไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยถ้าคุณเป็นวีซ่านักท่องเที่ยวนะเขาคงให้คุณ เดือนสองเดือนใช่ไหมครับตามเงินที่คุณมีใช่ไหม แต่การที่คุณเป็นวีซ่านักเรียนเนี่ยคุณได้สิทธิ์วีซ่าถึงห้าปีเพราะเขาคิดว่าคุณจะไปเรียนหนังสือเพื่ออะไรเพราะคุณจะได้ไปใช้ชีวิตที่ประเทศเขาแล้วก็เอาเงินไปใช้จ่ายในประเทศเขา อย่างน้อยมหาลัยก็ได้ค่าเล่าเรียนจากเราใช่ไหมครับแต่ประเทศเขาก็ไม่ค่อยได้สนับสนุนให้เราไปทำงานเท่าไหร่ ดังนั้นการทำงานเราจึงเป็นการลักลอบทำงานแต่เราก็ได้รับเกียรติได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ของเขาไปติดต่อหน่วยงานราชการที่ไหนเขาก็ดูแลเราดี และผมรู้สึกได้ว่าข้าราชการที่นู่นนะครับเจ้าหน้าที่ของเขานะครับจะค่อนข้างเป็นมิตรแล้วก็มี service mind มันไม่เหมือนประเทศเราอะที่แบบสังคมแม่งศักดินาข้าราชการนี่จะพยายามหลีกเลี่ยงครับที่จะปะทะกับประชาชนเจ้าหน้าที่ในอำเภอนะที่นั่นเขาเรียก city เวลาไปติดต่อแล้วก็ไป city hall เหมือนเป็นศาลากลางเป็นอำเภอเป็นอะไรพวกนี้นะ ไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเขาก็จะบริการเราเป็นอย่างดีไปห้องสมุดเขาก็จะดูแลเราอย่างดีพร้อมที่จะให้บริการเราเราขอความช่วยเหลือเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเรานะเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายโทรแจ้งนะครับบรรเทาสาธารณภัยจะมาภายในไม่เกินห้านาทีแล้วเวลาเราไปทำอะไรเนี่ยติดต่องานต่างๆเนี่ยนะมันไม่ค่อยมีข้าราชการมาเบ่งมาใส่เรานะเราไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเดียวนะไม่ว่าจะคุณจะเป็นวุฒิสมาชิกหรือคุณเป็นใครก็แล้วแต่นะคุณก็ต้องต่อคิว ก็เดินมาซื้อก็ยืนเข้าแถวต่อคิวกันเหมือนกันทุกคนนะไปเที่ยวในที่สวนสนุกไปเข้าคิวร้านอาหารทุกคนก็ต้องต่อคิวหมดมึงจะมาใหญ่ไปไหนก็ต้องต่อคิวคนที่ได้เข้าไปนั่งเลยคือคนที่จองโต๊ะไว้ล่วงหน้าถ้าไม่ได้จองโต๊ะถ้า walk in เข้ามาก็มึงก็ต้องต่อคิวแต่ก็มีเพื่อนผมนะครับเป็นเรียกเป็น host <laughs> ถ้าใครทิปมันนะมันจะแอบแซงคิวให้อย่างน้อยหนึ่งถึงสองคิวนะครับ นะแล้วพวกฝรั่งคนนี้ไหม นะไอ้พวกเม็กซิกันหรือพวกอิตาเลียนนะครับเวลามันมากินที่ร้านอาหารเรานะ มันจะแอบทิป ครับให้โทนี่นะครับโทนี่เนี่ยก็คือเพื่อนผมเนี่ยเป็นรุ่นน้องตอนนี้เป็นผู้จัดการอยู่โรงแรมอะไรแถวๆพระรามเก้านะครับนะเป็นผู้จัดการที่โรงแรมนั่นนะสมัยก่อนก็ทำงานที่ร้านเดียวกับผมเนี่ยโทนี่ก็จะกินสินบน <laughs> ขอเผาหน่อยนะครับนะไอ้พวกนี้มันจะรู้เลยนะมาถึงไอ้เฮ้ย what's up โทนี่วางตังค์ให้อ้าวสิบเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะ พี่โทนี่เราก็โอเค take care take care you พยายามหาคิวแทรกให้ครับหรือว่าเอ้ยเจ้านี่ waterfront waterfront โอเคนะครับหมายถึงนั่งริมน้ำนั่งริมน้ำนะครับ มันในโต๊ะในภัตตาคารผมมันติดมันติด canal นะครับของฟอร์ตลอเดลเนี่ยมันจะมีลำน้ำอยู่ลำหนึ่งที่มีเรือวิ่งผ่านมันจะมีโต๊ะที่ติดสวน โต๊ะตรงกลางแล้วก็โต๊ะริมน้ำนะครับ ส่วนใหญ่นะคนก็อยากจะได้ waterfront นะครับนะครับก็จะตัดติดสินบนให้ถ้าจัดตามคิวเนี่ยมึงคิวมามึงโดนโต๊ะกลางก็ตรงกลางแต่ให้ถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้มันทิปละสิบเหรียญเนี่ยเวลาคิวมาสองโต๊ะไอ้นี่ มึงก็เอาสลับโต๊ะให้ <laughs> ใช่ไหมครับได้นั่งที่ริมอะไรเงี้ยนะครับนี่แหละคนไทยอยู่ที่ไหนก็มาคอร์รัปชันรับสินบน <laughs> มีคำถามควายๆขึ้นมาเลยครับมีคำถามควายๆส่งเข้ามาทาง YouTube พี่มาร์คกล้าต่อยกับไอ้กอลัมน์ใช่ไหมคุณรู้ว่าผมจะตบมันที่ที่ช่องแปดอย่าบอกว่ากล้าหรือเปล่านะครับ ถามว่ามันกล้ากับผมหรือเปล่า ผมจะตบมันที่ช่องแปดโทษฐานปากเสียเพราะฉะนั้นอย่าถามว่ากล้าหรือเปล่านะครับคุณเห็นว่าสมัยก่อนผมมันกลางขนาดไหนหรือเปล่าหลายคนที่ไปออกทีวีผมนี่ต้องให้ทหารคุมมานะงั้นจะถามว่ากล้าต่อยหรือเปล่าถ้าผมจะกระทืบอย่าถามถึงความกล้าแต่ณเวลานี้นะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่ผมจะต้องไปต่อยตีใครแต่ถ้ามันจำเป็นนะผมไม่ได้ต้องไปท้าใครเดินก็เดินไปใส่ดื้อๆนะครับนะถ้าวาสนาโชคดีได้มาเจอกันนะครับมันอาจจะโดนส้นตีนผมแค่นั้นเองนะแต่อย่าถามคำถามควายๆแบบนี้นะครับทำไมผมเป็นนักเลงโตมาจากไหนนะครับไม่ใช่ใครมายุกล้าต่อยคนนู้นกล้าต่อยมันไม่จำเป็นหรอกครับคุณไม่เห็นแล้วว่าที่มันออกช่องแปดมันแทบจะเลียไข่เลียตีนผมอ่ะเออนะ จะถามทำไมวันนี้นี่มันปากดีเพราะว่ามันรู้อยู่แล้วว่ามันหนีโอกาสที่จะเจอกับมันคงเป็นเรื่องที่ยากล่าสุดให้เขาเชิญออกทีวีพร้อมกัน มันยังไม่กล้ามาเลยนะเพราะมันรู้ว่าถ้าเจอมึงโดนตีนแน่รอบนี้งั้นอย่าถามคำถามควายแบบนี้นะครับมันไม่มีประโยชน์ มันไม่สร้างสรรค์ผมไม่ใช่นักมวยที่ต้องเที่ยวมาให้ว่ากูจะกล้าต่อยคนนั้นคนนี้ไม่จำเป็นนะถ้ามันจำเป็นยิงปากคนยังกล้าเลยผมหัดมีมารยาทถามคำถามนี่มันสร้างสรรค์นะครับวันนี้ผมแม่งมีเงินสถานภาพทางสังคมผมเหนือกับมันไม่รู้กี่ชั้น แล้วผมจะลงไปต่อยกับมันนี่นะมึงใช้ส้นตีนเลยคิดมันมีตำรวจมาท้าผมต่อยอ่ะจำได้ไหมผมบอกกูเอานะแต่มึงต้องใส่เครื่องแบบนะบอกได้ มึงหนุ่มกว่ากูอายุสามสิบกว่าๆน่ะตัวใหญ่กว่ากูด้วยได้กูรับคำท้านะแต่มึงต้องสวมเครื่องแบบกูยินดีที่จะต่อยกับมึงแต่กูไม่สวมชุดนักมวยแล้วกูก็ไม่ให้มึงสวมชุดนักมวยมึงต้องสวมชุดเครื่องแบบเออใช่ไหมครับกูต่อย ถึงแม้ว่ากูรู้กูสู้ไม่ได้นะครับแต่กูอยากจะต่อยเพราะว่าวันนี้กูจะได้ต่อยกับตำรวจอย่างถูกกฎหมายผมอายุห้าสิบกว่า ตำรวจที่มาท้าผมต่อยเป็นครูฝึกอายุสามสิบรูปร่างสูงใหญ่มาท้าผมต่อย คือมันใช้ส้นตีนคิดอ่ะท้าต่อยบนเวทีหาเงินการกุศลขึ้นไปกูก็ถูกยำตีนนี่ใช่ไหมครับมึงเป็นครูฝึกอายุก็ยังน้อยรูปร่างก็ดีกว่าแต่กูแม่งแก่แล้วเดินยังขึ้นไม่ไหวแต่มึงท้ากูก็ได้กูยินดีจะต่อยกับมึงแต่มึงต้องเอาศักดิ์ศรีมึงมาแลกถ้ามึงใส่เครื่องแบบขึ้นมามีดาวเต็มบ่ากูยินดีและกูจะใส่กางเกงยีนกับรองเท้า Converse ไปอย่างน้อยขอใช้รองเท้า Converse ถีบหน้านาทีนึงกูก็คุ้มแล้วดังนั้นวันนี้ อย่างเงี้ยน่าต่อยเพราะการที่คุณจะมีโอกาสได้ต่อยคนในเครื่องแบบมันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้สำหรับประเทศนี้มึงจะโดนข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงานแล้วบางทีเราพวกเรานะผมก็บอกว่าพวกเราที่นี่เป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรแต่วันนี้เราคุยกันแบบกัลยาณมิตรอ่ะ คือคุณคุยในเรื่องที่มันสร้างสรรค์ผมไม่ได้บอกคุณเป็น เอฟ ซี ผมนะแต่ผมอยากให้คุณคุยกับผมในเรื่องที่มันสร้างสรรค์ประเทศเรากำลังจะชิบหายอยู่แล้วคุณเห็นไหมว่าเช้านี้ผมโพสต์ เยอะมากเลยนะผมไปนั่งรอรับลูกไม่รู้จะทำอะไรไลฟ์ก็ไม่ได้ ผมก็เลยนั่งอ่านข่าวอ่านข่าวในไลน์กลุ่ม อะไรที่มันดีผมก็เอามาให้พวกเราอ่านเอามาแชร์มาแบ่งปันเพราะผมอยากให้คนที่ติดตามผมคนที่กดไลค์กดติดตามอยู่ในเพจเนี่ยได้ความรู้ได้มุมมองแปลกๆใหม่ๆได้ก้าวทันโลกผมเอารูปเมืองฮาอะไรนะเมืองพนมเปญ มาให้ดู ถ้าผมไม่บอกไม่มีใครรู้ว่านี่คือพนมเปญอาจจะมองว่าเป็นยุโรปแต่ที่นี่คือพนมเปญผมเอาเรื่องราวของการตัดพ้อต่อว่าของนายกบอกว่าทำไมประเทศเรามีอะไรทุกอย่างทำไมเราสู้เวียดนามไม่ได้ผมว่าคำถามนี้นายกไม่น่าจะถามนายกเดินไปที่กระจกส่องไปที่กระจกก็จะเห็นทุกอย่างแล้วว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหน ไม่ควรจะมาถามเลยมันเป็นคำถามที่โง่ๆมากๆเลยว่า ประเทศเรามีอะไรทุกอย่างเหนือกว่าเวียดนามหมดเลยแต่ทำไมเราสู้เวียดนามไม่ได้ เดินไปส่องกระจกก็รู้เลยว่าปัญหาอยู่ที่มึงนั่นแหละ แค่นั้นเองวันนี้ผมเอาข้อมูลการเปรียบเทียบระหว่างเวียดนามกับไทยมาประเทศเขาเพิ่งจะพ้นจากภัยสงครามเมื่อไม่กี่ปีนี้แต่วันนี้ประเทศเขากำลังจะแซงเราเพราะนายกคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวในประเทศนี้ไม่มีใครเหมาะที่เป็นนายกนายกมากกว่าเขาแล้ว เขาก็เลยผูกขาดกันเป็นนายกนี่ไงเขาถึงขนาดหน้าด้านกล้าตั้งสวมาเลือกเขาสองร้อยห้าสิบคนดังนั้นปัญหาประเทศไทยที่สู้เวียดนามไม่ได้ก็อยู่ที่ตรงนั้นมึงเดินไปส่องกระจกมึงจะเห็นคำตอบวันนี้นะครับกรุงพนมเปญสีหนุวิลประเทศกัมพูชาครับโอเคทั้งประเทศในภาพรวมเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าบางเมืองนะครับบางเมืองก็พัฒนาจนน่ากลัวสีหนุวิลนี่เจริญมากพนมเปญเมืองหลวงนี่จะนะครับเจริญมากแน่นอนเขาพัฒนาไม่ได้ทั้งประเทศหรอกครับแต่พื้นที่ที่ควรพัฒนาเขาทำได้ดีกว่าเราครับแต่ประเทศเราเนี่ยเหนือเขาทุกอย่างกรุงเทพมหานครควรจะเป็นประเทศที่เป็นเมืองที่สวยงามกว่านี้วันนี้แค่ฟุตบาทกับถนนยังไม่มีปัญญาทำให้มันดีได้เลยเพราะอะไรเพราะผู้นำปล่อยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันถนนในประเทศไทยทุกเส้นทำไมจะต้องมีรอยปะรอยผุรอยซ่อมกูไม่เข้าใจเป็นเรื่องที่น่าอายมากถนนหนทางในประเทศไทยทุกเส้น ตัดเสร็จไม่เกินสองปีนะจะต้องมีรอยซ่อมรอยปะผุรอยเหี้ยเพราะเรามีอะไรครับผู้นำที่ไม่มีความรับผิดชอบถ้าผมเป็นผู้นำจะไม่ยอมให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ถนนสร้างปีเดียวแล้วพังอ่ะคุณยอมได้ไงฝาท่อที่ไม่เสมอถนนมึงยอมได้ไงถนนคือถนนถ้ามึงจะมาวางท่ออยู่ในถนนมึงจำเป็นต้องมาใช้พื้นที่ถนนมึงจะต้องทำพื้นให้มันเป็นถนนไม่ใช่ว่า กูจะคงเอกลักษณ์ความเป็นฝาท่อบนถนนนี้ใช่ไหม นี่คือเรื่องที่ทุเรศมากทำไมประเทศอื่นเขาทำได้แล้วทำไมฟุตบาทประเทศอื่นมันสวยงามทำไมประเทศฟุตบาทประเทศนี้ทำไมแม่งต้อง บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวผูพังพัง เดี๋ยวแคบเดี๋ยวกว้างทำไมจะต้องมีอะไรลุกล้ำฟุตบาทผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมบนฟุตบาทประเทศนี้แม่งมีทุกอย่างเสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาตู้ไปรษณีย์ตู้สายไฟสายโทรศัพท์กระถางต้นไม้มีแม่งทุกอย่างอยู่บนฟุตบาทมีรถจอดด้วยทำไมมันยังมีประเทศนี้ยังเกิดขึ้นอยู่ได้เพราะผู้นำแม่งไม่ทำงานไม่ทำหน้าที่ไงสิ่งนี้เขาไม่ควรจะยอมนะครับประเทศเราคุณดูนะครับ คุณขับรถทุกวันเนี่ยคุณจะมองถนนประเทศเราเดี๋ยวถนนแม่งเดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็ปะเดี๋ยวก็ขุดเดี๋ยวก็ปะเดี๋ยวขุดเป็นอย่างนี้มาไม่รู้กี่ชาติแล้วแต่ไม่เคยมีใครคิดจะแก้นะเพราะเราเขาแบ่งรัฐมนตรีตามโควต้าสมมุติว่าประเทศนี้นะครับ อ่าเนี่ยประยุทธ์เป็นนายกประยุทธ์ควบรัฐมนตรีกลาโหมนายอะไรนะ อะไรพันมีชาวอ่ะเป็นรัฐมนตรีพลังงานแล้วก็ควบตำแหน่งรองนายกนายดอนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศรองนายกนายอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขควบตำแหน่งรองนายกนายอะไรกันจุลินทร์รัฐมนตรีพาณิชย์ควบตำแหน่งรองนายกทำไมต้องควบด้วยล่ะ ทำไมต้องควบด้วยวะกูไม่เข้าใจทำไมนายกมึงไม่ ดูแลทั้งกระทรวงกระทรวงอ่ะ ทำไมว่าอะไรที่เป็นโควต้าของพรรคอื่นก็ต้องไปอยู่ภายใต้การดูแลของรองนายกคนนั้นหน้ากากขาดก็ไม่กล้าแตะต้องถนนพังก็ไม่กล้าแตะต้องถนนไม่เสร็จก็ไม่กล้าแตะต้องถ้ามึงเป็นนายกมึงสั่งกระทรวงไหนไม่ได้แม่งมึงก็เป็นนายกไม่ได้แล้วมึงจะเป็นนายกทำเหี้ยอะไรวะ